ว่าบักหำ
คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
โอ้แล้วทำกรีดเขาด้วยอ่ะ
เชิญคุณครับ ตุ๊กตาหมีโชว์หน่อยครับความเป็นมาของตัวนี้เป็นยังไงครับเชิญเล่าด้วยครับ ต้องทุกอย่างเนี่ยต้องมี story เพื่อที่จะเราสามารถที่จะให้คนอื่นได้ว่ามีค่าและอยากรับกลับบ้านไปเชิญครับ
ผมชอบอะไรที่มัน ง่ายๆผมก็เลยเอาลายที่มันเหมือนกันนะครับ
ครับ
อย่างสอง
อันนี้เป็นแบบ simple simple ดูเรียบๆคลาสสิก
ใช่ทั้งแขนทั้งขาเลยแล้วก็
ครับ
ด้วยการคอนเซปต์วังแม่อะไรอย่างนี้ผมก็เลยติดโบให้หน่อยเอ้ยติดดอกไม้ให้หน่อยเพื่อที่จะได้เป็นผู้หญิงหน่อยครับ
ครับ นะครับตรงนี้นะครับเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีครับ
ก็คง299นี่แหละครับ
200โอ้โหยกมือเลยครับเปิดมาเลยครับเท่าไหร่นะฮะ599 บาทครับโอ้โหเปิดมาสูงทีเดีย้วครับเฉียด600เลยนะ
9โอ ผมว่าถึงพันก็ดีใจแล้วครับไม่ถึงกับพี่ท็อปหรอก
599ครับต่อไปครับของตุ๊กตาหมีคุณเต้ยพงศกรครับร่วมทำบุญนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับมูลนิธิรามาธิบดีนะครับ
599ก็ดีใจ
599ครับต่อไปครับ ต่อไปนะฮะเท่าไหร่ดีครับมีไหมฮะรวมเงินเพิ่มเติมมาก็ได้ครับเราจะร่วมมาทำบุญด้วยกัน นี่ผมรู้จักหนึ่งท่านนะครับนกขนุนครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหจะดีขึ้นมาหลายพันเลยตรงนี้สักหน่อยไหมฮะสักหน่อยไหมฮะร่วมทำบุญกัน
ยอมแพ้จนลนมากเลย
กับน้องกี่ได้ครับผม
ครับ
ยกมือครับท่านนี้ครับผม
ทำบุญนะครับ
999ครับโอ้โหมาแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อีก1 บาทเท่านั้นเองนะฮะจะขึ้นถึง 1,000 แล้วครับ
ครับ
คุณเต้ยพงศกรบักจ่อยของเรานะครับทุ่มเทกับตัวนี้เต็มที่นะครับต้องเห็นตอนปักนี่นะฮะโอ้โหมันจะ
ใช่ครับ ตัวแรกเลย
เข็มเข้าไปได้นี่
ใช่ครับ
นะครับด้วยน้ำตาออกมาปุ๊บเสียบนิ้วตัวเองนิ้วชี้เลือดออกนิดนึง
ใช่ครับเสียบนิ้วพี่เขา
999ครับอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมมีการประมูลตุ๊กตาหมีนะครับเพื่อสมทบทุนนะครับช่วยเหลือน้องๆที่ด้อยโอกาสนะครับของน้องเต้ยพงศกรครับตอนนี้อยู่ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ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 ครับ
999 คุณพี่ครับ เท่าไหร่นะครับ ผมถูก1,199มาเลยครับพุ่งกระฉูดเลยนะครับ 1,699 บาท
โอ้ขอบคุณครับ
ยังไงดีครับตรงนี้นะครับ1,699 แล้วนะครับเลข1เลข6 99ลงท้ายสวยดีนะฮะแต่ผมยังไม่ชอบ2ตัวหน้า1กับ6ยังนะฮะยังไม่ใช่เลขที่สวยงามสักเท่าไหร่ขอสักนิดนึงสักนิดนึง
เลขสวยเลขสวย
ยกเลยครับคุณพี่ครับ1999เลยครับโอ้โหตรงนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ ครับ
แต่ตัวเลขแบบใกล้แล้วใกล้แล้วเป็นเลขโชคดีเลยเราก้าวไปข้างหน้าด้วยกันแต่ยังตัวหน้าขาดอีกตัวนึงตัวหน้าขาดอีกตัวนึงนะฮะแหมขออีกนิดนึงครับยังไงดีฮะยังไงดีครับยังไงดีครับ เท่าไหร่ดีครับ1999มันเติมอีกเท่าไหร่ดีครับเติมอีกนิดนึงนะครับเท่าไหร่ดีครับคุณพี่ครับผมมั่นใจในคุณพี่ 2,999 ไปเลยครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วนะฮะเกือบ 3,000 แล้วนะครับให้เกียรติเลยนะครับสองท่านนี้มีการประมูลแข่งกัน
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ
2,999 ครั้งที่1ครับผมเอาแล้วเราเป็นการประมูลกันอยู่นะครับตรงนี้ 2,999 ครั้งที่1นะเอาอยู่ตรงนี้เท่าไหร่ครับ
3099
3099 ครับเอาแล้วตอนนี้ขึ้นมากระเถิบทีเล็กทีน้อยนะครับ3099นะครับ มีใครเพิ่มเติมไหมครับมีใครเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับเชิญเลยนะครับมีการประมูลกันตอนนี้ตามหมีน้องเต้ยพงศกรนะครับช่วยเหลือน้องๆที่ด้อยโอกาสเลยนะฮะ เชิญเลยครับตอนนี้ มีไหมครับทางด้านซ้ายมือขวามือของผมครับมีไหมครับทางด้านซ้ายมือมีไหมครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะเมื่อสักครู่นี้3099แล้วนะครับ3099ครั้งที่1ครับผม3099ครั้งที่1นะครับขวามือมีไหมครับน้องๆที่มาใหม่มีการประมูลกันนะครับตอนนี้อยู่ที่
ครับ
3,099 บาท
ครับ
3,099 บาทครั้งที่2ครับเอาโอ้ยยกมือครับคุณพี่ครับ 3,999 ครับขึ้นมาแล้วนะฮะ
เมื่อกี้จะลนเท่าไหร่นะครับ
เมื่อกี้จะจบที่5ครับผม
โอ้
เฮ้ย คุณตอนนี้เรามาทำบุญกันไม่เป็นไรครับคุณเตอร์นะฮะ ฝั่งนี้ครับเท่าไหร่ดีครับ เมื่อกี้399แล้วนะครับ คุณเตอร์สุรทุนเพิ่มเติมเท่าไหร่ดีฮะ อีกบาทหนึ่งไหมเป็น 4,000 พอดี
4,000 พอดีเลย
นะครับ399นะครับตอนนี้39 3999ครับผม3,919ครับตรงกลางมีครับตรงกลางยังไม่เห็นหน้าคุณพี่เลยครับคุณพี่ครับผม ก็มีราคาเหยียบแสนครับคุณพี่ครับ นะฮะยังไงครับองค์นี้ยกแล้วครับแข่งกัน2คนเลยตรงนี้ครับน้องเสื้อฟ้า ยังไงครับ
4099
4099ครับโอ้โห ตรงนี้กระเถิบนะฮะขึ้นมาแล้ว
ผมยังขาอ่อนเลยครับ
4099 4099นะครับยังไงดีครับดูจากเรดาร์นี่แล้วปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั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 ๊บยังไงฮะ4099คุณพี่ครับเชิญนะครับตอนนี้มีการประมูลนะครับตุ๊กตาหมีจากน้องเต้ยพงศกรช่วยเหลือเท่าไหร่ครับอย่างนี้นี่ตัวเลขป่ะครับผม
โอ้
เมื่อกี้ 4,099 ครับคุณพี่ให้เท่าไหร่ดีฮะ 4,100 ตายเลยคุณพี่ครับขอมากกว่านี้นิดนึงผมขอมากกว่านี้หน่อยคุณพี่ครับอย่าให้เสียชื่อเราวันนี้คุณพี่มาทีหลังต้องมาดังกว่าสร้างทางโค้งเท่าไหร่ดีครับพี่ 4,100 นะครับโอเคยินดีครับพี่ 4,100 ครับตอนนี้ 4,100 นะฮะ ยังไงดีฮะคุณพี่ครับผมขออนุญาตเพราะว่านะฮะครั้งนี้ครับเท่าไหร่ดีครับ
4,500ค่ะ
4,500 ไปเลยครับนี่ครับ
โอ
นะครับคุณพี่ครับก็อย่างนี้เลยนะครับตุ๊กตาเราเริ่มที่
้ มากเลยครับ
299เลยครับอยากให้เพิ่มเพียง400-500อย่างนี้เลยนะฮะนะครับผมเชิญนะครับ เท่าไหร่ดีฮะให้เกียรติเลยนะครับ 4,500 ครั้งที่1ครับผม ตอนนี้โอ้โหมีการเฉลิมฉลองให้กับพวกเราด้วยนะ
โดดวัดด้วย
โยกได้เต้นได้ครับผมเป็นบรรยากาศครับผม 4,500 ครั้งที่2ครับ ไปดีเลยนะครับผมตัดเลยครับจบเลยนะครับจบ1 2 3 4 500ครั้งที่3ยินดีด้วยขอเสียงปรบมือ ขอเชิญออกสื่อเลยนะครับ
ไปตัวเลย
ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับขอบคุณทั้งสองท่านมากๆน่ารักมากๆนะครับพี่ขอบคุณมากๆตรงนี้มอบให้เลยครับเรามาทำบุญร่วมกันจบที่ 4,500 บาท 4,500 บาท วันนี้บรรยากาศที่เคยสนุกสนานมากนะครับวันนี้มีสิ่งดีเกิดขึ้นที่นี่ คุณเต้ยกอดหน่อยกอดหน่อยเต็มที่หน่อยนะครับแหมผู้ประมูลกับเราอย่างสุดเลยนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากครับคุณเต้ยครับ ช่วงเวลานี้เดี๋ยวพูดคุยกับแฟนๆนิดนึงครับผม
ได้ครับ
แต่คุณเต้ยยังอยู่กับเราใช่ไหมอ๋อยังอยู่โอเคคุณเต้ยช่วยเชียร์กำลังใจให้ก่อน ขอเชิญครับคุณท็อปขึ้นมาเลยครับ
ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ